หอการค้าสนับสนุนของดีเมืองร้อยเอ็ด ชิคโมเดลลิ่ง ชิคเพื่อบุคลิกสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี ซุ้มจงเจริญ ทวัชบุรี อาหารพื้นบ้านตามฤดูกาล เมืองไม้บาติก บาติกบนผ้าไหม โอท็อปห้าดาวหนึ่งเดียวของร้อยเอ็ด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับแต่รายการแนะถิ่นกินเที่ยวอีกครั้งทางเสียงไทยแลนด์เคเบิลทีวีค่ะวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับแฟรนไชส์ชื่อใหม่นะคะที่เรียกได้ว่าได้รับความสนใจอยู่มากในขณะนี้เลยค่ะนั่นก็คือแบรนด์ต้นตำรับชาพยอมนั่นเองนะคะมีหลายสาขาแล้วนะคะในจังหวัดร้อยเอ็ดวันนี้เราจะมาท้าพิสูจน์กันค่ะว่ารสชาติที่เขาบอกว่านุ่มละมุนนะคะและกลิ่นที่หอมเป็นพิเศษจะเป็นแบบไหนและคุณผู้ชมที่สนใจที่จะทำธุรกิจแฟรนไชส์นี้นะคะจะต้องทำยังไงกันบ้างผู้ที่จะมาให้ข้อมูลเรานะคะรออยู่ข้างในแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะมาถึงร้านชาต้นตำรับชาพยอมทั้งทีนะคะจะไม่มานั่งพูดคุยกับผู้ที่จะมาให้ข้อมูลของเราก็คงไม่ได้ค่ะและที่นั่งอยู่ข้างๆกันนะคะคุณนริศราอรุณรัตน์หรือว่าคุณแจงนะคะเป็น master ค่ะของจังหวัดร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ยโสธรและอำนาจเจริญโอ้โหหลายสาขามากหลายจังหวัดมากคุณแจงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทักทายคุณผู้ชมทางบ้านสักนิดนึง
ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ดิฉันนะคะนลิศลาอรุณรัตน์นะคะ เป็น master ของต้นตำรับชาพยอมนะคะ ดูแล สี่ จังหวัดนะคะ ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ ยโสธร แล้วก็อำนาจเจริญนะคะ ค่ะ
นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของแบรนด์ของเราที่ไปติดตลาดเท่านั้น
ใช่ค่ะ
เฉพาะ สี่จังหวัดนี้ที่คุณแจงดูแลอยู่
ค่ะ
มาพูดถึงแบรนด์ชาชาพยอมของเราสักนิดหนึ่งแน่นอนว่าต้นตำรับชาพยอมก็คือต้องเป็นสูตรของเรานี่แหละใช่ไหมคะเป็นยังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อยว่ามีความโดดเด่นมีความแตกต่างกับยี่ห้ออื่นๆแบรนด์อื่นๆยังไง
ค่ะ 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 ของเรานะคะจะเน้นที่รสชาตินะคะ เด่นๆของเราก็คือจะมี ชาแดงนะคะชาแดงชาพยอมแล้วก็ชาเขียวชาชาเขียวพยอมนะคะซึ่งชาสองตัวนี้นะคะทางต้นตำรับชาพยอมเนี่ยเรา mix ชาเองนะคะต้องขอบคุณคุณอุนะคะเป็นคนผลิตชาของแบรนด์เรานะคะซึ่งชาสองตัวนี้นะคะจะมีสีที่สดแล้วก็กลิ่นที่หอมแตกต่างจากแบรนด์อื่น กลิ่นรสชาติเข้มข้นแต่ในราคา ยี่สิบห้า บาทนะคะ
เรียกได้ว่าทุกเมนูทุกแก้วเลย ยี่สิบห้า บาทเท่านั้น
ใช่ค่ะ ยี่สิบห้าบาท
เห็นบอกว่าต้นตำรับชาพยอมเนี่ยจะมีการคัดสรรเรียกได้ว่าคัดสรรวัตถุดิบที่ต้องมีคุณภาพเท่านั้นแล้วก็เป็นสูตรเฉพาะของเราเท่านั้นเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะไม่งั้นคือชาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีอายุของตัวเองใช่ไหมคะถ้าเก็บนานเนี่ยเวลามาใช้กลิ่นก็จะไม่ออกลูกค้าก็จะไม่ได้กลิ่นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วเวลาที่ร้าน ทำชาชงชาเนี่ยนะคะเราก็จะชักตลอดทั้งวันนะคะเราไม่จะชักทิ้งไว้เยอะๆแล้วขายเพราะฉะนั้นของเราเนี่ยคือจะสดใหม่ตลอดตั้งแต่การผลิตของวัตถุดิบนะคะแล้วก็มาถึงขั้นตอนในการทำน้ำชาขายให้ลูกค้าแต่ละแก้วนะคะค่ะ
อ๋อ โอ้โหเรียกได้ว่าชงกันแก้วต่อแก้วไม่ได้แบบว่ามิกซ์ไว้แล้วค่อยมาชักกันทีหลัง
แก้วต่อแก้วใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอออย่างนี้ก็แสดงว่าลูกค้าที่มาเนี่ยก็จะต้องแน่นอนกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของชาพยอม
ใช่ค่ะกลิ่นจะหอมค่ะ
รสชาติ รสชาติของเราล่ะคะออกไปในรูปแบบไหนคือจะหวานมันหรือว่าจะเน้นส่วนไหนเป็นพิเศษไหม
ค่ะคือจริงๆแล้วรสชาติของต้นตำรับเองเนี่ยนะคะก็จะไม่หวานเกินไปไม่จืดเกินไปนะคะแต่ถ้าลูกค้าเองชอบหวานมันชอบหวานน้อยแจ้งได้เลยนะคะเราจะทำให้แก้วต่อแก้วตามที่คุณลูกค้าต้องการค่ะ
ค่ะ อืม ตามใจสุดๆว่างั้นนะเห็นบอกว่าที่นี่เนี่ยชาพยอมต้นตำรับของเรามีเป็นแฟรนไชส์บางคนแบบลูกค้าบางท่านกลัวว่าแบบเฮ้ยแต่ละสาขาเนี่ยรสชาติจะเหมือนกันหรือเปล่ามีการควบคุมตรงนี้ยังไงไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะการควบคุมนะคะของเราก็จะมีสูตรที่เราใช้เหมือนกันหมดทุกสาขานะคะ
อืม อืม
การเรียนแล้วก็จะเรียนเหมือนกันหมดค่ะแต่ว่าเอฟเฟกต์เนี่ยอาจจะมีบ้างบอกว่าอาจจะมีบ้างแน่นอนเอฟเฟกต์ใช่ค่ะ
นิดหน่อยเท่านั้นเองแต่ว่าสูตรตายตัวที่ร้านเรามีอยู่แล้วแหละ
มีอยู่แล้วใช่ค่ะก็ติชมได้ค่ะ
อ๋อ เอ็มเมื่อสักครู่คุณจายบอกว่ามีเรียนด้วยตัวนี้คือก่อนที่ก่อนที่จะเจ้าของแฟรนไชส์หรือว่าเจ้าของร้านเนี่ยจะไปเปิดก็ต้องผ่านการเรียนกับเราก่อน
ค่ะ มาเรียนใช่ค่ะมาเรียน
ไม่ใช่บอกว่าเอ่อคุณซื้อแบรนด์ไปแล้วไปทำได้เลย
ไม่ค่ะของเราก็ค่อนข้างควบคุมต้องแจ้งว่าค่อนข้างควบคุมในการ
อืม
ในการชงชาตั้งแต่เริ่มชักชาเลยนะคะก็จะมีวิธีการของเรานะคะแล้วก็พอได้น้ำชามาแล้วต้องทำยังไงบ้างเก็บรักษายังไงวิธีชงชาวิธีส่วนผสมในการทำชาแต่ละแก้วอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีสูตรพิเศษของทางร้านค่ะ
อื ก็แสดงว่าคุณผู้ชมวางใจได้เลยว่าไปซื้อที่ไหนถ้าเป็นต้นตำรับชาพยอมรสชาติคงเดิมแน่นอนทุกร้านใช่ไหมคะเพราะว่าบางทีอ่ะจะก็เคยเจอแฟรนไชส์หรือว่าเนาะเป็นธรรมดาที่เจ้าของร้านก็จะแบบเอ่ยตามใจเราอะไรอย่างเงี้ยเอาสะดวกไว้ก่อนไม่ได้ไม่ได้คำนึงถึงว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รสชาติจะเหมือนเดิมกับเจ้าของดั้งเดิมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่นี่ไม่นะ
ค่ะ ค่ะ
รับประกันเลยว่าทุกแก้ว
ค่ะพยายามควบคุมคุณภาพให้ทุกสาขาค่ะ
แล้วฟังอย่างนี้แล้วเนี่ยแน่นอนคุณลูกค้าวางใจได้แล้วล่ะแล้วคนทั่วไปล่ะคะที่แบบเฮ้ยเขามีแฟรนไชส์เขาสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจเองได้ถ้าสนใจอยากที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งร่วมกับธุรกิจของเราต้องทำยังไงอะคะ
ค่ะก็แฟรนไชส์นะคะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะที่คุณแจง
อืม
เบอร์ติดต่อนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า สี่ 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 สองนะคะก็ตอนนี้ก็คือเราดูแลทั้งสี่จังหวัดนะคะมีร้อยเอ็ดยโสธรกาฬสินธุ์แล้วก็อำนาจเจริญนะคะที่แจงดูแลอยู่ถ้าสนใจพื้นที่ทำเลตรงไหนเนี่ยก็ติดต่อเข้ามาได้ค่ะ
หรือว่าถ้าสนใจจริงๆเนี่ยสามารถโทรมาปรึกษาก่อนก็ได้ว่าเออ้งบประมาณเท่าไหร่จะต้องทำอะไรยังไงเตรียมตัวยังไงบ้างเพราะว่ากว่าที่จะมาเปิดร้านแบบนี้ได้มันก็ต้องมีขั้นตอนหลายอย่างถูกไหม่คะ
ได ค่ะ ค่ะ ใช ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ทำเลดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อ่าเราก็ให้คำปรึกษาได้เหมือนกันในการเลือ้กทำเลอะไรอย่างนี้
ได ค่ะ ค่ะ
เฮ้ยดีจังนี่คือดิฉันถ้าบอกว่าไม่ ไม่ได้มีงานประจำนะสามารถมาดูแลร้านได้ดิฉันก็สนใจมากกับแบรนด์แฟรนไชส์ชาพยอม
ค่ะเพราะว่าแบรนด์นี้ก็กำลังฮิตมากในตอนนี้ใช่ค่ะ
ถูก ตอนนี้มีกี่สาขาแล้วคะสำหรับร้านต้นตำรับชาพยอมของเรา
มาเร็ว เฉพาะในอำเภอเมืองนี้เจ็ดสาขา
โอ
ค่ะ
้
เจ็ดสาขา
อืมแต่ก็ยังขายดิบขายดีและยังมีต่างอำเภออีก
ค่ะ ต่างอำเภออีก
อ๋อ
แล้วก็อีกจังหวัดที่ดูแลอีกค่ะ
แสดงว่าคนที่สนใจที่จะเป็นส่วนหนึ่งร่วมเป็นเจ้าของเป็นเจ้าของร้านต้นตำรับชาพยอมบ้างก็ติดต่อเข้ามาได้เลยไม่จำกัด
ใช่ ค่ะไม่จำกัดค่ะ
ว่าคุณจะอยู่พื้นที่ไหนหรือว่าอ๋อ
ค่ะไม่จำกัดค่ะ
เออดีเนาะคุณผู้ชมดิฉันก็อยากทำแล้วแหละ
ค่ะ คืนทุนเร็วค่ะธุรกิจนี้
คืนทุนเร็วด้วยเห็นบอกว่าทุกแก้วยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเอง
คืนทุนเร็ว สำหรับเศรษฐกิจใช่คือเศรษฐกิจตอนนี้มันค่อนข้างที่จะโลใช่ไหมคะแต่ว่าเป็นธุรกิจตัวเนี้ยที่สามารถ
อืม
บวกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคืนทุนได้เร็วค่ะกว่า
ใช่เพราะว่าส่วนมากแล้วถ้าเผื่อเป็นพวกชากาแฟหรือร้านขายน้ำทั่วไปเนี่ย
ธุรกิจอื่น
ตอนนี้ยี่สิบยี่สิบห้าบาทกำลังพอดีนะจะว่าสำหรับสำหรับการดื่มกาแฟหรือเครื่องดื่มแบบนี้ถ้าเราบอกว่าห้าสิบสี่สิบอุ้ยมันขายยากนะใช่ไหมคะถ้าแบบว่า
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะค่ะลูกค้าก็จะคิดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแต่ของเรายี่สิบห้าบาททุกเมนูเลยมีกี่เมนูให้คุณผู้ชมที่เข้ามาที่ร้านเราได้เลือก
ค่ะ มีทั้งหมดยี่สิบห้าเมนูนะคะ
โอ้เขายืนเขายืนพื้นที่ยี่สิบห้าเลย
ค่ะ ยี่สิบห้าเมนูค่ะ แต่ตอนนี้กำลังมีน้องใหม่กำลังเข้ามานะคะ
อ่า
จะเริ่มเป็นวันที่หนึ่งสิงหาขายพร้อมกันทั่วประเทศนะคะ เมนูชาชักค่ะ
โอ้
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือชาชงแต่ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะมีชาชักเพิ่มเข้ามา
ชาชักใช่ค่ะชาชัก
จะแตกต่างยังไงบ้างกับเมนูอื่นๆของเรา
ชาชักเนี่ยจะเป็นเมนูสำหรับผู้ที่รักสุขภาพนะคะตัวนี้เราจะไม่มีคอฟฟี่เมด
อ่าฮะ อืม
ค่ะ ลองมาชิมดู
นี่คือนี่บอกบอกได้ว่าไม่มีคอฟฟี่เมทแต่ถ้าถามไปว่าต้องใส่อะไรบ้างคงคงบอกไม่ได้
ค่ะ บอกไม่ได้ ค่ะ
คุณผู้ชมสนใจเนี่ยอยากจะมาลองชิมชาชักมาได้วันที่หนึ่ง
ค่ะเริ่มขายพร้อมกันทั่วประเทศนะคะวันที่หนึ่งค่ะชาชักค่ะ
แต่เมนูอื่นๆเนี่ยสามารถมาได้ตลอดเห็นบอกว่ามีโปรโมชั่นด้วยช่วงนี้โปรโมชั่นอะไรบ้าง
ค่ะช่วงนี้ ที่ร้านก็จะมีโปรโมชั่นนะคะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาเช็คอินหรือว่ามาถ่ายภาพลงใน Facebook ของทางร้านนะคะก็จะแจกของที่ระลึกนะคะสองก็คือตอนนี้ก็จะมีสะสมนะคะโปรโมชั่นสิบแถมหนึ่งค่ะสำหรับลูกค้าค่ะ
เรียกได้ว่าโปรโมชั่นสามารถดึงดูดได้แน่นอนคุณผู้ชมสามารถที่จะไม่ใช่มาซื้อแล้วก็กลับบ้านได้มานั่งที่นี่ก็ได้เพราะมีเก้าอี้เตรียมพร้อม
ใช่ค่ะค่ะ
ให้และที่สำคัญที่นี่เขาไม่ได้มีเฉพาะเมนูเครื่องดื่มเท่านั้นของว่างอะไรเขาก็มีเสริมให้ด้วยใช่ไหมคะ
ยินดีต้อนรับค่ะ มีค่ะมีขนมปังฮันนี่โทสต์เนี้ยค่ะมีให้ด้วยค่ะขนมปัง
อ่า ฟังมาขนาดนี้ดิฉันก็อยากที่จะชิมชาของที่นี่แล้วล่ะเมนูเด็ดของที่นี่มีอะไรที่อยากจะแนะนำไหมคะเมนูเด็ดๆที่มาแล้วต้องสั่ง
ก็เด่นๆก็จะเป็นชานะคะชาแดงพยอมแล้วก็ชาเขียวพยอมสองตรงนี้ค่ะลูกค้าก็จะสั่งกันค่อนข้างเยอะเป็นเมนูที่ท็อปฮิตค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาถึงที่นี่จะไม่ลองก็ไม่ได้แล้วเราอยากจะรู้ว่าต้นตำรับชาพยอมที่บอกว่าชาหอมรสชาติดีเนี่ยจะเป็นแบบไหนต้องรบกวนคุณใจนิดนึงได้ไหมคะทำให้เราชิมนิดนึงโอเคเดี๋ยวพักกันสักครู่นึงเดี๋ยวช่วงหน้าจะมาดูกันว่าเมนูเด็ดของที่นี่จะมีอะไรและจะอร่อยแค่ไหนนะคะสักครู่เดียวค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ